ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ฟังต่อไปครับ ขอบคุณครับ 441 ปี ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดิน ประกาศก้องต่อเทพยดาฟ้าดินว่า ด้วยพระเจ้าหงสาวดีมิได้อยู่ในครองสุจริตมิตรภาพ ขัตติยราชประเพณี เสียสามัคคีรสธรรม ประพฤติพาลทุจริต คิดจะทำอันตรายแก่เรา แต่บัดนี้สืบไป กรุงศรีอยุธยาขาดไมตรีกับหงสาวดี มิได้เป็นมิตรร่วมสุวรรณปฐพีเดียวกันดุจดังแต่ก่อนสืบไป ซึ่งเป็นคำตรัสประกาศก้องต่อเทพยดาฟ้าดินขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ได้ประกาศณวันที่ 26 เมษายน ปีพ.ศ. 2127 ครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพของกรุงศรีอยุธยาณเมืองแครง ซึ่งก็เป็นตำนานเล่าขานสืบกันมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ ซึ่งพระปรีชาสามารถตลอดจนพระเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้น ดูจะเป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากหลักฐานประเภทพระราชพงศาวดารของฝ่ายไทยเอง และงานตีพิมพ์ในยุคต่อๆมา ก็อย่างเช่น ลิลิตตะเลงพ่ายของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส หรือไทยรบพม่าของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพครับ แต่ทว่าความยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้น ก็ไม่ได้เป็นที่รับรู้แต่เพียงชาวสยามเท่านั้น แต่ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งบันทึกโดยชาวต่างชาติที่เข้ามามีความสัมพันธ์กับกรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของพระองค์นั้น ก็ได้กล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ไว้ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าบันทึกเหล่านั้นได้บอกเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ไว้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ในยุคสมัยของพระองค์นั้น ซึ่งเป็นการปกครองที่เข้มงวดที่สุดนับตั้งแต่เคยมีมาในสยามประเทศครับ ซึ่งในช่วงเวลาในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชที่เป็นพระราชบิดา และในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรเอง พระองค์ก็ได้ทรงปกครองบ้านเมืองและไพร่ฟ้าประชาชนอย่างเข้มงวด จนฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของผู้คนโดยทั่วไปครับ ดังปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาในปีพ.ศ. 2182 ซึ่งบันทึกไว้โดยเยเรเมียส ฟานฟรีส หรือที่เรารู้จักกันในชื่อวันวลิตนั่นเองครับ ที่เป็นชาวดัตช์ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าสำนักงานของบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์หรือ VOC ในรัชสมัยของพระเจ้าปราสาททองครับ ที่ได้บันทึกเอาไว้ว่า ชาวมาลายูขนานนามพระองค์ว่าราชาอาปี ซึ่งเป็นภาษามาลายูที่แปลว่าพระเจ้าอัคคี และชาวสยามขนานนามพระองค์ว่าองค์ดำ นั่นก็เพราะว่ารัชสมัยของพระองค์เป็นสมัยที่ปกครองแบบทหาร และเข้มงวดที่สุดเท่าที่เคยมีมาในสยามประเทศนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่วันวลิตได้บันทึกเอาไว้ คงจะเป็นเรื่องที่ไม่ผิดไปจากความเป็นจริงเท่าใดนักนะครับ ก็เนื่องมาจากในเวลานั้นเป็นช่วงที่กรุงศรีอยุธยาจะต้องรับศึกจากกรุงหงสาวดีครับ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกอะไรนะครับ ที่สมเด็จพระนเรศวรนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องทำการปกครองบ้านเมือง ปกครองอาณาจักรอย่างเข้มงวดและเด็ดขาด เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่กรุงศรีอยุธยา และความเข้มงวดของพระองค์นี้เองแหละครับ ก็ได้ทำให้อาณาจักรอยุธยาได้ฟื้นตัวขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งในการที่สมเด็จพระนเรศวรจะต้องทำการปกครองบ้านเมืองอย่างเข้มงวดและเด็ดขาดนั้น มันก็มีดอกมีผลของความเข้มงวดก็คือ ได้สร้างความน่าเกรงขามให้แก่อยุธยา สร้างความน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงเป็นอย่างมากให้แก่กองทัพต่างๆ ที่ไม่ว่าจะกระทำการใดๆกับอยุธยาครับ และผลดีก็คือจะไร้ผู้ที่ต่อต้านอีกด้วย ซึ่งจุดพลิกผันของการทำสงครามเพื่อกอบกู้บ้านเมืองของสมเด็จพระนเรศวรนั้น ก็อยู่ที่สงครามกับพระเจ้านันทบุเรงในปีพ.ศ. 2128 ถึงปี 2130 ที่มีการบันทึกไว้โดยกัสปาโรบาบีที่เป็นพ่อค้าอัญมณีชาวเวเนเทียน นั่นก็คือเวนิสนั่นเองแหละครับ ที่ได้กล่าวถึงผลของความเข้มงวดในการปกครองของสมเด็จพระนเรศวรที่ก่อให้เกิดความมั่นใจแก่ไพร่พลในการรบกับทัพหงสาวดี ที่บันทึกไว้ในรายงานของเขาว่า ชาวสยามไม่เคยหวั่นเกรงอีกเลย ในเรื่องที่ว่าพระเจ้าหงสาวดีพระองค์นี้จะเอาชนะพวกเขาได้ เพราะพระราชบิดาของพระองค์ก็คือพระเจ้าสิบทิศบุเรงนองที่เคยเอาชนะชาวสยามได้นั้น แม้จะได้นำทัพมาด้วยพระองค์เอง และจะมีไพร่พลถึง 800,000 คนก็ตาม ก็คงไม่สามารถที่จะยึดเอาพระนครอโยธยาได้ ถ้าไม่ใช่เพราะการที่ขุนนางสยามหักหลังกันเอง ซึ่งจากหลักฐานของฝ่ายพม่าเองนะครับ ก็ได้ยอมรับถึงพระราชอำนาจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กับความเข้มงวดที่มีต่อขุนนางและไพร่ฟ้าประชาชน จนก่อให้เกิดกองทัพที่แม้ฝ่ายหงสาวดีนั้นจะมีกำลังพลที่มากกว่าหลายเท่าก็ตาม แต่ก็ยากนักที่จะเอาชนะกองทัพแห่งอยุธยาได้ ดังข้อความตอนหนึ่งที่พญาลอ ซึ่งก็เป็นแม่ทัพฝ่ายหงสาวดีที่ได้กราบทูลพระเจ้านันทบุเรงว่า แม้กำลังไพร่พลของพระนครศรีอโยธยาจะนับได้สัก1 ใน 4ของไพร่พลเมืองหงสาวดีก็หาไม่ แต่กระนั้นก็ตาม สมเด็จพระมหาอุปราชและนายทัพนายกองก็ได้ประจักษ์ความจริงแล้วว่า เป็นเรื่องที่ยากนักที่จะรบเอาชนะชาวสยาม เพราะว่าพระราชอำนาจของสมเด็จพระนริศนั่นก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นแหละครับ ที่มีเหนือต่อขุนนางของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่เป็นล้นพ้น จนกระทั่งว่าถ้าชาวสยามเผชิญหน้ากับข้าศึกศัตรู เขาก็ยอมสละชีวิตดีกว่าจะยอมถอยหลัง อันว่าสงครามนั้นใช่ว่าจะได้ชัยชนะ เพราะมีไพร่พลที่มากกว่าเพียงประการเดียวเท่านั้นก็หาไม่ หากจะอยู่ที่ความกล้าหาญและชาญในยุทธวิธี ซึ่งนี่นะครับขนาดเป็นแม่ทัพนายกองของพม่า และในคำพูดคำกราบทูลของเขาที่มีต่อพระเจ้านันทบุเรงนั้น ก็แฝงความหวาดหวั่นพรั่นพรึง เกรงกลัวพระนเรศวรเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งการปกครองที่เข้มงวดนี้นั้น มันก็ทำให้ควบคุมทุกอย่างได้ และไม่ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวา ทหารและชาวเมืองก็จะต้องทำไปในทางเดียวกัน เพื่อให้บ้านเมืองเป็นหนึ่งเดียว และรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นอีก หลังจากที่ได้ประกาศอิสรภาพมาอย่างหมาดๆครับ และก็เป็นเรื่องที่ทำให้การฟื้นตัวของพระราชอาณาจักรสยามนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองและรวดเร็วเป็นอย่างมากอีกด้วยล่ะครับ และนายปีเตอร์วิลเลียมสันฟอริสซึ่งก็เป็นชาวดัชผู้ที่เป็นลูกจ้างบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษหรือ EIC ซึ่งก็เข้ามาในสยามในรัชสมัยของพระเจ้าทรงธรรมตอนต้นนั้น ก็ได้กล่าวถึงการฟื้นตัวของอาณาจักรอยุธยา ในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเอาไว้ในจดหมายเหตุของเขาว่า นี่คือเรื่องราวย่อๆเกี่ยวกับความพินาศลงของอาณาจักรพะโค หรือหงสาวดีนั่นเองแหละครับ ในขณะที่ราชอาณาจักรสยามได้ฟื้นตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ได้เสื่อมโทรมลงไปมาก เพราะพะโคได้เข้ามาเป็นเจ้าเข้าครอง พระองค์ดำทรงปราบปรามกัมพูชา ล้านช้าง เชียงใหม่ นครศรีธรรมราช ปัตตานี ตะนาวศรี รวมทั้งแว่นแคว้นและอาณาจักรอื่นๆ เข้าไว้ในพระราชอำนาจ ครั้นเมื่อถึงปีพ.ศ. 2148 พระองค์ก็ได้สิ้นพระชนม์ลงโดยมิได้มีพระราชโอรส พระองค์ทรงมีพระสติปัญญาที่ล้ำเลิศ และได้ทิ้งพระราชอาณาจักรไว้ให้แก่สมเด็จพระอนุชาธิราชของพระองค์ โดยพระนามพระองค์ดำหรือ Black King นั้น เป็นพระนามที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ใช้กล่าวถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งควบคู่ไปกับพระสมัญญานามในภาษามาลายูครับ ซึ่งฟอริสได้บันทึกเอาไว้ว่าราชาอาปีซึ่งก็มีความหมายว่าราชาแห่งไฟนั่นเองครับ และในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้น กองทัพเรือสยามก็เป็นที่ยิ่งใหญ่เหนือน่านน้ำนี้อีกด้วย ซึ่งนอกจากหลักฐานของชาวต่างชาติตะวันตกที่ได้อธิบายถึงความยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรแล้ว ก็ยังมีหลักฐานทั้งฝ่ายจีนอีกเช่นกันนะครับ ซึ่งได้ฉายภาพของความยิ่งใหญ่ของรัชสมัยของพระองค์ไว้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกองทัพเรือครับ มีบันทึกของจีนในสมัยราชวงศ์หมิง ในช่วงรัชศกหวานลี่แห่งรัชกาลจักรพรรดิเสินจง ในปีพ.ศ. 1911 ถึง 2187 ครับ ที่มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ปรากฏในบันทึกของจีนถึง 3 ฉบับด้วยกันครับ ซึ่งบันทึกของจีนฉบับที่ 1 ก็คือเจิ้งสือ ก็คือประวัติศาสตร์ราชวงศ์ฉบับหลวงในส่วนที่ว่าด้วยสยาม ได้บันทึกเอาไว้ตอนหนึ่งว่า กษัตริย์ผู้สืบราชสมบัติก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้หมายมั่นที่จะแก้แค้นให้จงได้ ในระหว่างรัชศกหวานลี่ กองทัพข้าศึกได้ยกทัพเข้ามาอีก กษัตริย์ได้จัดกองทัพเข้ากระหน่ำตีจนข้าศึกพ่ายแพ้ไปราบคาบ และได้ฆ่าราชโอรส นั่นก็คือพระมหาอุปราชมังกยอชวานของกษัตริย์ตงหมานหนิวด้วย นั่นก็คือราชโอรสของกษัตริย์นันทบุเรง และทหารที่เหลือก็แตกทัพหลบหนีไปในความมืดตอนกลางคืน จากนั้นเป็นต้นมาสยามก็ครองความยิ่งใหญ่ผงาดในน่านน้ำทางทะเล ครั้งนั้นญี่ปุ่นได้เข้าย่ำยีเกาหลี ในโอกาสเดียวกันนี้ สยามได้ถวายเครื่องราชบรรณาการ ราชทูตประเทศนี้ได้ขออาสาส่งกองทัพเข้ามาช่วยทำศึกสงคราม นั่นก็คือสยามได้เสนอจีนว่าจะส่งกองทัพเข้าปราบปรามญี่ปุ่นนั่นเองล่ะครับ และเรื่องนี้นั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าอยากให้ผมนำมาเล่าให้ฟัง ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ ส่วนบันทึกฉบับที่ 2 ของจีนก็คือสื่อลู่ครับ ที่เป็นจดหมายเหตุประจำรัชกาลก็ได้บันทึกตอนหนึ่งเอาไว้ว่า เมื่อวันที่ 6 เดือนอ้าย ปีที่ 21 ซึ่งก็ตรงกับปีพ.ศ. 2136 แห่งรัชศกหวานลี่ ก็ได้มีทูตบรรณาการมาขออาสาต่อทางกลาโหม ขอนำกองทัพเข้าช่วยทำศึกสงคราม อันทูตบรรณาการแห่งสยามมีความโกรธแค้นต่อการกระทำที่ผิดทำนองครองธรรมนี้ จึงได้แสดงความจงรักภักดี โดยอาสาที่จะนำกองทัพไปช่วยรบ จักรพรรดิทรงมีพระบรมราชโองการให้ชมเชยความจงรักภักดีและเมตตาธรรมเช่นนี้ครับ นั่นก็แสดงว่ากองทัพสยามเสนอที่จะส่งทหารไปรบจริงๆ แน่ๆครับ ส่วนบันทึกของจีนฉบับที่ 3 นั้น ก็ได้บันทึกทะเลตะวันออกและตะวันตกของจางเซี่ยที่มีการยกย่องว่า รัชกาลพระนเรศวรนั้น สยามเริ่มเป็นผู้เกรียงไกรบนท้องทะเลแดนไกล ต่อแต่นั้นไปทำศึกสงครามทุกปี จนสามารถดำรงความเป็นใหญ่เหนือประเทศทั้งหลาย โดยสาเหตุที่กองทัพเรือในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีความเข้มแข็งนั้น เพราะต้องปกป้องการค้าในระบบรัฐบรรณาการที่ส่งสำเภาหลวงของราชสำนักสยามไปยังประเทศจีนอยู่เสมอ ทั้งยังต้องคอยปราบปรามโจรสลัดที่คอยคุกคามความปลอดภัยในการเดินเรือของพ่อค้า และจากความเข้มแข็งอันนี้เองที่ทำให้สยามกล้าทูลส่งกำลังเพื่อไปช่วยจักรพรรดิจีนรบกับญี่ปุ่น ซึ่งนำโดยโชกุนโทโยโตมิ ฮิเดโยชิ ซึ่งนำกองทัพเข้ารุกรานเกาหลี แต่ทว่ากองทัพเรือสยามก็ไม่ได้ออกไปช่วย ก็เพราะว่าราชสำนักหมิงเห็นว่าลำพังกองทัพจีนเองก็น่าจะเพียงพอแล้วนั่นเองล่ะครับ ซึ่งในความคิดของผมก็มองว่า ซึ่งสยามก็ทราบอยู่แล้วว่ากองทัพจีนจะปราบปรามเอง การที่สยามได้เสนอตัวที่จะไปช่วยรบนั้น ก็เป็นการสร้างความมั่นใจ ซึ่งมันก็เป็นเหลี่ยมของการทูตนั่นเองแหละครับ และในสมัยนั้นบ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรือง เพราะทรงเป็นกษัตริย์นักรบครับ ความยิ่งใหญ่ของรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้น อาจจะเป็นเพราะพระองค์ทรงเป็นนักรบที่เข้มแข็ง ซึ่งก็สอดคล้องกับวิกฤตการณ์ของบ้านเมือง และเพื่อค้ำจุนแผ่นดิน พระองค์ก็ได้ใช้เวลาเกือบทั้งรัชสมัยของพระองค์อยู่ในสนามรบ ดังความตอนหนึ่งที่วันวลิตเขียนเอาไว้ในบันทึกของเขาว่า พระนเรศราชาธิราช เป็นพระเจ้าแผ่นดินนักรบ ทรงได้ชัยชนะในการรบหลายครั้งหลายคราว ทรงประชวรและสิ้นพระชนหลังจากนั้นไม่นาน เมื่อพระชนมายุได้ 55 พรรษา เสวยราชอยู่ 20 ปี แต่ไม่ได้ประทับอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาเกิน 2 ปีเลย เวลาที่เหลืออยู่อีก 18 ปี ทรงใช้ในการทำสงคราม และประทับอยู่ในสถานที่ดังกล่าว และวันวลิตก็ได้กล่าวบรรยายถึงประโยคสุดท้าย ที่เกี่ยวกับรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นประโยคสั้นๆ ง่ายๆ แต่แสดงถึงบ้านเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองว่า ในรัชสมัยของพระองค์ ประเทศเจริญรุ่งเรืองและประสบแต่โชคชัยครับ ซึ่งก็ไม่น่าเป็นที่สงสัยอะไรเลยนะครับ ว่าในรัชสมัยของพระองค์นั้น แผ่นดินสยามได้ขยายอาณาเขตไปกว้างใหญ่ไพศาลเป็นอย่างมากครับ ซึ่งก็ได้ประกาศศักดาความที่ทรงเป็นพระจักรพรรดิราช จนแว่นแคว้นต่างๆ ได้เกิดความยำเกรง และไม่กล้ากับสยามเลยในช่วงเวลานั้นครับ แต่พอเรามาดูในยุคปัจจุบันนี้สิครับ กองทัพมีความพร้อม คนไทยมีความรู้ มีความสามารถ มีสติปัญญาที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก แต่มันก็เหมือนที่จะถูกอำนาจมืดกดเอาไว้ ไม่ให้เจริญก้าวหน้าเหมือนในอดีตนะครับ ซึ่งเราก็มองดูสิครับ มีประเทศข้างเคียงของไทยประเทศไหนที่มีความยำเกรงไทยบ้าง ซึ่งชาติไทยของเรานะครับ เกิดมาจากกษัตริย์และนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งนำพาชาติยิ่งใหญ่ครับ แล้วสมัยปัจจุบันนี้ล่ะครับ จะเรียกว่าอะไรดี หรือมันจะต้องล้างบางพวกที่ถ่วงความเจริญของแผ่นดินของเรา มันก็จะเป็นเรื่องที่ดี และก็น่าคิดไม่น้อยเช่นกันครับ และท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ